อ่านแล้วแต่ช่วยไม่ได้นะอ้าว
แบงค์แบงค์อยู่กับใครอะทุกวันนี้หนู แล้วอยู่กับพ่อกับแม่บ้านอยู่ในซอยนี้เหรอ อ่า
เราเราเราชื่อแบงค์เหรอ ตอนนี้เรารู้สึกยังไง ชาทั้งตัวยัง อนุญาตให้ผีเข้าร่างนะ
ช่วยเขาก่อนลูก ครับ
ลองลองหลับตาดิ
หลับตา
อ่ะทุกคนออกจากนี่หมดเลย ออกไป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 ออกออกไปก่อนนะพี่ไอ้ไอ้อาร์มอาร์มออกจากปลายเท้าน้องก่อนเนอะ
ตรงนี้หลบนะครับหลบหลบหลบ อยู่อยู่ตรงนู้นนะครับหลบไปเลยครับชิดไปฝั่งหนึ่งครับ
อย่าไม่ต้องไม่ต้องแล้ว
แหวกแหวกทางเลยครับแหวกทางแหวกเลยนะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มีมีได้นะ
เฮ้ยพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบครับมีขันน้ำมนต์กับน้ำตาสิงห์ เอาน้ำต้องน้ำตาสิงห์ไหมพี่เอาขันแล้วก็เทียนนี่ทุบเทียน
ผมไม่ได้ออกมาเลย
ผมไม่เอามา
ได้ได้ คือเอาไหมปลาเอาคือเอาไหมมันมีนะ
พี่ เฮ้ยเอ็งเบียดได้เบียดเบียดกันเลือดก็เลย
น้องแบงค์ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เอาชื่อเล่นชื่ออะไรอ่ะคนตายพี่ คนตายชื่อเล่นชื่ออะไรพี่
ชื่ออะไรว่าเมื่อกี้เนี่ยบอกมีชายคนหนึ่งคนหนึ่ง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คนที่ตายทุกเนี่ย พงศักดิ์
ศักดิ์น่าจะได้ชื่อศักดิ์ พงศักดิ์
เอาสอดไปแล้วมันดึงนิ้วไว้ทำไมวะ
เกี่ยวไหม
สายไปไม่รู้อย่างนะ
จะเกิดยืนออกไปแล้วมันยืนจับมือด้วยแล้วทำไม มันก็ไม่ต้องมาไอ้เหี้ย
ไม่รู้อย่างนะ
จริงเหรอ
นั่นแหละ นั่นแหละเฮ้ยจับมือแล้ว เออ เดี๋ยว
เดี๋ยว ไม่ติดหรือเปล่า
ติด ครับไปให้มาให้คนเราไม่ได้
มึงถือตรงๆดิ
แอล จี บี ที คิว
อะไรมึงพันสาม ไอ้บ้า
พันสามทางนี้
มึงถือไม่ตรงเลย อันนี้เจ็ดพันสองมึงถือให้ตรงดี เออมึงถือ มึงถือให้ตรงอะไรของมึง มึงนั่งเลยอ่ะมึงนั่ง
หักไปเบา ตาติดเลยนะ หนูทำมาอีกอะ
ดามึงตกไปทำไมให้โดนเลือดอะไรก็ อะไรวะ
ตกใจลูกผี
จะให้โดนเลือด
ก็บอกให้หนูว่าเธอเข้ามานี่ แล้ว ให้คุณตาบอกให้เธอเข้ามาอีก
ไอ้หนูเอ็งโดนเลือดเลยเอามือแตะเลือดเลย
แบงค์
ไหนเขาเลือกเองแล้วเองก็ต้องช่วยแต่มันเป็นอะไรที่แปลกนะเพราะคนที่เสียชีวิตอ่ะก็คือ แอล จี บี ที คิว อ่าและน้องก็เป็น ใช่ไหมเราเราเราเป็นใช่ไหม
เป็นทอม
ไม่เราเป็นเราเป็น แอล จี ไหม
ใช่ ใช่น้องเป็นทอมเป็นทอม
ขายกันแหละ
แต่ของเขาไม่ให้เกณฑ์ทหารเรารู้ใช่ไหม
แต่เขาบวชแล้วนะ เอามือแตะ
เบียดเบียดเบียดไปเบียดไป เบียดไป
เออ
เบียดไปอีก
เข้าไปเลยลูก ช่วยเขาให้สุดเราได้บุญลูก
เอาเอาเอามือเท้ากับเลือดเลย
เท้าไว้เลย
นั่นแหละ
เหยียดเท้าตรงๆเหยียดเร็วๆอ่ายกขาตรงๆทีละข้างดิ อย่าไปจับเท้าคอยกขาตรงๆทีละข้าง อีกข้างหนึ่ง ยกยกยกเลย ยกตรงๆเองอย่าเองอย่าแสดงอย่าเองอย่าตอแหลเยอะ เองยกตรงๆเอาลง อีกข้างหนึ่ง เอาลงโอเค อยู่เฉยๆเฉยๆนะ เองอย่าเพิ่งทำอะไรนะที่แสดงเยอะแต่ผมไม่กิ้งเลย แป๊บนึงนะเราใส่เลือด ยกใหม่ดิ อีกข้างหนึ่ง
แบกแบกแบกห้ามห้ามขวางห้ามขวางไปนี่ห้ามขวาง
ขึ้นไหมยกใหม่ดิ อีกข้างหนึ่ง ไปขึ้นเลยใช่ไหม เรายกใหม่ดิ หนักไหมเนี่ย พี่เจี๊ยบ ไม่รู้นามสกุลใช่ไหม ชื่อชื่อแรกสมศักดิ์
สมพงษ์ไม่ใช่เหรอแม่
สมอะไรอะไรศักดิ์
เมื่อกี้เห็นไก่ที่
พงศักดิ์ไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ป้ายานิกาไปไหนอ่ะ
พงศักดิ์ครับพงศักดิ์
เออพงศักดิ์
พงศักดิ์
พงศักดิ์
ศักดิ์นามสกุลอะไรล่ะ
ปายานิกาเขามีนามสกุลไหมจ้าพงศักดิ์อ่ะ
ตอนนี้ชาทั้งตัวเลยใช่ไหม
ร้านค้าแถวนี้เขาไม่ต้องเขาไม่มีน้ำสิงขาย ไกลค่ะ ในตลาดไผ่ล้อมนู่น แมนซื้อน้ำสิงให้ควรนี่
น้ำสิงน้ำสิงน้ำยี่ห้อสิงนะ
เออน้ำยี่ห้อสิงเลย
ขวดขวดใหญ่
ขวดใหญ่เลย
ตอนนี้น้องเริ่มแย่นะตอนนี้น้องเริ่มชามากแล้วชามากไหม เขา อ่ะ ยาจุดธูปให้น้องดอกหนึ่งบอกให้ผีเข้าร่างเขาเลยให้ก็นโมสามจบ
ไปไปเช็ค
ไฟแช็ก ไฟดูบุหรี่
ใครดูมาไอ้ดูสิ
อ่าไอ้รู้เคยถูกหวยใช่ไหม ถูกกี่บาท สามหมื่นเข้ามาเข้าฝันหรือยังไง
มีป่ะ ยังไงมีไปเช็คป่ะ
กี่วันแล้ว เขามาเป็นตัวว่าไง
ไม่ผมขับรถผ่านแล้วทีนี้ผมมาท้ามาท้ากับเพื่อนเวลา
อ๋อเรามาเล่นของตรงนี้กันแสดงว่าไอ้ของพวกนี้เองเป็นคนจุดไว้ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม
ครับไม่ใช่ของผมครับ
เองเองมาลองของ
ใช่เวลาผมเมาอะไรอย่างเงี้ย
สมน้ำหน้า อ๋อมึงมึงจะมาลองทำไมอ่ะ
ไม่ครับเพื่อนมันชวน
คือพอมาปั๊บมึงมึงเก่งทันที
ไม่ครับเพื่อนอีกคนนึงมันชวนแล้วหนูไม่กล้ามาเพราะหนูรู้ประวัติที่นี่หนูรู้ประวัติที่นี่แต่เพื่อนมันเล่าว่ามีคนตายนะแล้วหนูก็เลยบอกว่า
เด็กๆออกเด็กๆ
ออกออกแล้วเพื่อนอ่ะมันโดน โดนเข้าครับหนูก็เลยมา
เด็กๆอ่ะเด็กๆอ่ะ
เพื่อนเองเคยโดนผีตรงนี้เข้า
ครับ
แล้วเพื่อนอยู่ไหนตอนเนี้ย
อยู่บ้านเพครับ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
เมียเองใช่ไหม
ไม่ครับ
เอาแน่ๆนะอย่าโกหกนะ เมียหรือเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
คือเรามาท้าทายตรงนี้เหรอ
ถามประมาณสี่คน
มาท้าทายว่ายังไง
บอกว่าถ้ามึงมีมึงออกมาเลยหนูท้าอย่างเงี้ย
แล้วผีเข้าเพื่อน แล้วทำไงถึงหายวันนั้นอ่ะ
ก็คือผมไปหาหลวงพ่อวัด วัดวัดหนองกลับครับ
แสดงว่าพี่ ผีที่กลับไปหาพี่คือมันมีชอบมีคนมาท้าทายของไง
ก็เลยผมไม่ช่วยใช่ไหมครับ
เออ แล้วทำไมเองทำไมเองต้องไปท้าทายเขาวะ
ผมไม่ได้ท้าเพื่อนมันท้าครับแล้วทีนี้มันชวนผมออกแล้วผมบอกว่าเออกลับแล้วนะอะไรอย่างงี้
นานยังเนี่ย
ก็ประมาณสองสองสามเดือน
สองสามเดือนคืออยู่ดีๆเพื่อนมาท้ากันตอนที่เนี่ยตอนกี่โมง
ประมาณห้า
มาท้าในคำแรกพูดว่าไง
ที่มีจริงออกมา
พูดแบบนี้เลยปรากฏว่าออกออกมาไหม
เขาออกมาเป็นตัวให้ดู
ฮะ
หมอปลาครับงานข่าวที่ว่าเขาโดนหยุดตีบนโต๊ะนี่เกิดจากพวกนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่หรอกพี่แซวไม่ได้ขู่มัน
อ๋อ
เรามาท้าทายว่า
ถ้ามีจริงออกมาให้เห็น
แล้วเขาออกมาเห็นไหม
เขาออกมาเป็นเงาครับ
ก็เห็นกี่คน
เห็นกันหมดเลยครับ
แล้วเราวิ่งหนีเลย
ครับวิ่งตกบันไดด้วยครับ
ขึ้นไปข้างบนเหรอ
ที่เขานอนเลย
กล้าขึ้นไปได้ไงวะ
วิ่งตกบันไดเลยสุดจริงอ่ะ
กล้าขึ้นไปได้
แล้ววันนี้เองอยู่ดีๆเอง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 ก็มาตรงนี้
ผมอ่ะครั้งแรกผมก็อยากรู้ว่าเออที่ที่โดนวันนั้นอ่ะใช่เรื่องจริงไหมที่ที่แบบอะไรเงี้ยผมก็เลยอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นเรื่องจริง
ก็เลยมาวันนี้อีก คือสารแนวันนี้วันนะ
ใช้คำนั้นไม่ได้
อยู่จะไม่ถือ
โอเค
ไม่สารเลวไม่ได้
สามจบ
หนูชุมนุมเทวดาได้ไหม สวดบทชุมนุมเทวดาได้ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวดไม่ได้ไม่เป็นไรเอาเอานโมสามจบก่อนโอ้มันท้าทาย เด็กมันท้าทาย บาว
เหลือพันสอง
มาดูลูกไงว่าเออเราลงไลฟ์สดไงแล้วพอดีลูกอ้าวลูกเป็นไรวะ
มันไปท้าทายกับไว้ดิเจ๊
โอ้ยไม่เคยอยู่บ้านหรอกออกทุกคืน
ก็ลูกชายไงจับบวชซะ
เป็นทอม เป็นทอม
หกพันสี่นี่พันสอง
ว่าเป็นอะไรว่าเราไม่รู้
ดูไลฟ์สด
ใช่ ใช่แล้วน้องก็เดินมาหาหนู
กระเป๋าลูกสาวลูกชาย
พระด้วยค่ะพระด้วยท้าวเวส ท้าวเวส แต่น้องน้อง น้องเขาเดินมาหาหนู
นามสกุลอะไรนะคะ
ไม่มี
พี่พงศักดิ์ที่เคยเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ ขอให้
ตกใจ
ขอให้มาผ่านร่างหนูได้เลย
ขอให้มาผ่านร่างหนูได้เลย
เป็นไงไหม พงศักดิ์เป็นไงไหม พงศักดิ์ แย่ แย่ทำอะไรทำไม
ใจครับวันที่เป็นนาที
เข้าไปคุณแม่ยืนห่างๆก่อนเพราะคุณแม่ถือท้าวเวส
พงศักดิ์เป็นไงไหม
ชายเมื่อกี้ลูกสาวเมื่อกี้
พงศักดิ์เป็นไงไหม ทำไมพงศักดิ์ไม่ยอมไป
ไปไม่ได้
เพราะอะไร
ห่วง
เดี๋ยวรอน้ำสิงก่อนนะคะน้ำยังไม่มา
ผมจะห้ามเข้ามาห้ามเข้ามาขอบคุณทุกคน ห้ามฝางห้ามฝาง
นั่งมองแม่เนี่ย ครับ
เขาไม่ใช่ผม
พี่ลูกใครนะ
ลูกพี่คนนี้ค่ะเนี่ย
เดี๋ยวกลับไปหายาแก้ไข้ให้มันแดกกันนะกลับไปไข้แดกแน่นอน มันจะไหน อ๋อแต่ว่าลูกชายไม่ยอมกลับบ้าน
กี่วันละ
มันดื้อ ดูนะทุกคนใครมีลูกหลานถ้าดื้อผีจะเข้าไปเนี่ยหมดอ่ะ
อ้าวลูกชายดูไว้นะลูก
จริง
นะลูกหมอปลาบอกว่าอย่าดื้อลูก
แต่แต่ถ้าผัวดื้อก็ไม่เข้านะผัวจะไปเข้าช่องอื่นนะ
หัวหมอปลาตั้งห้ามดื้อนะ
ไกลจากนี่ไหม
ใช่ ใช่มันไกล เซเว่นอ่ะแต่หนูไม่แน่ใจว่าเขาไป ใช่ใช่
มันดื้อไงคือแม่ก็บอกว่าลูกเขาว่าดื้อมาก แม่เขาบอกว่าลูกเขาดื้อมากทุกคนที่กำลังดู ทุกช่องทางนะ อย่าดื้อกับพ่อกับแม่ ถ้าดื้อแล้วผีจะเข้า นิสัยจะไม่ดี เข้าใจไหม ตอนนี้หงิกเป็นผักแล้วเนี่ยอย่าดื้อนะทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่อ่ะ อย่าดื้อเด็ดขาด ใครที่ดื้อระวังผีจะเข้านะ
เขาดูไลฟ์สดอยู่ก็เห็นว่าไอ้นี่เหมือนลูกเขา
อ๋อจำได้ใช่ไหมว่าลูกเรา
จำได้ ว่าเหมือนลูกว่า
และลูกทำงานอะไรอยู่อ่ะ มันมันไม่ทำอะไรเลย เราแต่เราแต่เราเผลอไม่ได้มันก็จะทำทันที
มันทำงานอยู่บริษัท ไทยเดินวอน
เฮ้ยบริษัทอะไรวะ
ฮะ
อ่านบริษัทอะไรนะมายังมายัง
ไทยเดินวอน
เดินไปเดินมาเดินวน เดินไปเดินมา
อ๋อมีข้อมูลมาใหม่ว่า หุ่นน้องคนเนี้ยหุ่นเหมือนกับพงศักดิ์คนที่เสียตรงนี้เลย
เหมือนกันเลยเหมือนกัน
ทรงเดียวกันเลยอ่ะ
ใช่
และที่สำคัญน่ะคนที่เสียก็คือเป็น แอล จี คนนี้ก็เป็น แอล จี ส่วนไอ้คนที่ ตรงก็ แอล จี เหมือนกัน
สาม
ส่วนอันนี้คือธานินไม่ใช่ แอล จี เก่า
แอล จี เก่าไปพอกูตีเตอร์เลยกู
อ๋อมันเป็นแบบนี้ที่หลายคนถามว่าเฮ้ยแล้วพวกวิญญาณเนี่ยทำไมมันถึงมาสมพงษ์กับคนเหล่านี้ได้ไงพี่มันมันมีจุดหลักนะว่าทำไมวิญญาณของคนตรงนี้เขาจึงไปไหนไม่ได้เนื่องจากหนึ่งเนี่ยพอนอนตายตรงนี้มันตรงกับคือคานหลักตรงนี้พอดีเลยที่มีเสา เนี่ยมันตรงกันและข้างบนก็จะมีธงซึ่งมีรูปของตาชฎาใช่ไหมน้อง
ใช่ครับ
ที่เป็นชฎามันเป็นของสูงเป็นชฎา มันเป็นของสูงซึ่งมันก็จะวางอยู่ตรง ศพพอดี มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ดวงวิญญาณน่ะไปไหนได้ ถ้ามันเป็นชฎาหรือมันเป็นมงกุฎครอบเนี่ย ถ้ามันอยู่ตรงกับศพอะพี่วิญญาณจะไปไหนไม่ได้นะ มันเขาเรียกว่าการสะกดวิญญาณด้วยธรรมชาติธรรมะมันแปลว่าธรรมชาติไงพี่ สมมติว่าใครก็แล้วแต่นอนตายตรงกับคือคานแบบนี้พี่จำไว้วิญญาณไปไหนไม่ได้ต้องเรียกวิญญาณ หรือจุดที่ตายเนี่ยอยู่ตรงใต้บันได อยู่ตรงทางเดินเท้าหรือว่าทางเดินรถเนี่ยอยู่ก็ตรงประตูเนี่ยอยู่ก็ตรงคือเนี่ยแต่ของเคสเนี้ยมันอยู่ตรงคือกับข้างบนธงอ่ะมันมีรูปของ ชฎา ซึ่งเป็นของสูงพี่ แต่ถ้าเอาธงนั้นออกไปได้ไหมก็ยังไปไม่ได้อีกเพราะมันอยู่กับคือตรงนี้ต่อ ตอนนี้น้องกำลังแย่อยู่ช่วงที่แย่เพราะว่าเรากำลังไปซื้อน้ำ เพื่อจะทำน้ำมนต์องค์การธรณีสารในการพรมในการเชิญวิญญาณของพงศักดิ์ให้เขากลับภพกลับภูมิไป แต่พงศักดิ์ฟังนะ ต้องให้หวยผมนะพรุ่งนี้ไม่ได้ช่วยนะ
ป่ายานิกาเขาอยู่เท่าไรอะจ๊ะ ป่ายานิกาไปไหนอะ
อายุเท่าไหร่นะคะที่เสียชีวิต
เอกานิกา
ไปแล้วเนี่ย
หนุนน้ำสิงมาแล้วพี่แม่น่ะ
น้ำสิงมา
ขอเทียนเทียนเจี๊ยบเทียนอ่ะ
น้ำสิงน้ำสิงครับน้ำสิง
น้ำสิงไม่
เจี๊ยบไม่ได้เตรียมเลยเลย
เออเทียนอีกเลย
เตรียมเตรียมเทียนบ้างคะเตรียมเตรียมคนดูอย่างเดียว
ใครมีเทียนครับขอแท่งครับ
ขอเทียนแท่งหนึ่ง
นะมันมันมันเป็นแบบนี้ทุกคนที่กำลังเข้ามารับชมอ่ะถามว่าทำไมตรงเนี้ยเมื่อประมาณกี่เดือนนะพี่เจี๊ยบ
สามเดือนสามเดือน
สามเดือนที่แล้วมันมีคนมานอนเสียชีวิตตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นไม่นาน ก็มีคนน่ะเห็น เพื่อนเขาจะอยู่กันสองคนเป็นคนเล่ร่อนใช่ไหม จะเป็น แอล จี ทั้งคู่จะเป็นคนเล่ร่อนคือจะนอนข้างลงข้างบนเนี่ยจะมีห้องล้างของโรงเรียนเนี่ย ก็จะอยู่กันสองคนอีกคนหนึ่งเสียชีวิตก่อนหลังจากนั้นไม่นานอีกคนหนึ่งไปเสียชีวิตอีกที่หนึ่งที่เป็นข่าวดังมากที่มีการเอาไม้เสียบจมูก
อ่างหนองปลาไหล
อ่างหนองปลาไหลซึ่งเขาเป็นเพื่อนกันพอเป็นเพื่อนกันปั๊บปรากฏว่ามันมีพี่คนหนึ่งอ่ะตอนตีสามหลังจากที่เขาไปเอากับใครมาไม่รู้เนี่ยเขาขับรถผ่านตรงนี้
ไปตัดยาง
ออกไปตัดยาง เขาไปเอากับใครที่ในป่ายางไม่รู้ตอนตีสาม ปรากฏว่าเขาเห็น ผู้ ผู้ชายคนนั้นน่ะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับนายดูเนี่ยฮะ
ช่วงประมาณตีสาม
ตีสามป่า
แต่เชื่อไหมช่วงประมาณตีหนึ่งเขาอ่ะได้เสียชีวิตไปแล้วตรงอ่างเก็บน้ำ
ใช่ครับ
แต่พี่กลับมาเจอวิญญาณตรงเนี้ยตอนตีสามแต่ตอนนั้นพี่แกคิดว่า
ไม่รู้เลยว่าตาย
ไม่รู้ว่าตายมันเป็นแบบนี้พี่เหตุผลที่ว่าผมต้องมามันเป็นแบบนี้ เรื่องของเรื่องอ่ะ
เทียนเป็น เดี๋ยวเราไปเอาเทียนครับเราไปเอาเทียน
แล้วพอดีอ่ะไอ้น้องคนเนี้ย ดันมาลบหลู่กับเพื่อนสี่คนบอกว่าถ้าตรงนี้มันมีจริงเนี่ยขอให้เห็นปรากฏว่าทุกคนเห็นเงาแล้วมันก็วิ่งและผีก็เข้าเพื่อนมัน แต่วันเนี้ยมันหนีออกจากบ้าน แล้วมันก็เจอผี ตอนนี้เท้าหงิกหมดแล้วเท้าหงิกหมดแล้วนี่นี่หงิกหมดแล้ว เท้าหงิกหมดแล้ว
ไม่ไว้แก้วดับไปยัง
เออหงิกหมดแล้ว เรื่องของเรื่องมันเป็นแบบนี้ ใครที่มีญาติเสียชีวิตแบบ อยู่ตรงคืออยู่ตรงประตูฝางบันไดฝางทางเดินฝางทางเกียน อยู่ตรงกระสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเนี้ย โอกาสที่ธรรมชาติจะสะกดวิญญาณไว้สูงมากเลย
ไม่ค่ะเดี๋ยวหมอปลาช่วยส่งไอ้สิ่งที่ฝังร่างกลับไป
แต่ว่าผลข้างเคียงของน้องเขาจะไม่สามารถไปเที่ยวได้ประมาณ สองสาม วันพี่พี่ดีใจไปเลย
เป็นสักปีนึงก็ยังดี
พี่เพราะว่ามันจะเพลีย
เตรียมเตรียมยาพาราไว้ใช่ไหม
ใช่พี่มันเป็นไข้
เทียนมาครับเทียน
ไม่แล้วแล้วนี่เขาจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
เทียนมาแล้ว
ไปที่
ไปแจ็คให้ดีครับ
ต้องถามว่าใครมาพี่ให้เลย
เยอะเราคุณบุรีน้อย เนี่ยกูกำลังจะถามว่าคนดูคนไหนพกเทียนมาหมด
เยี่ยมไม่หมอ
สามรอบแล้วนะเออมีหมอเขาก็มีนะ มีปะ
เฮ้ย
จริงๆนี่เขามีจริง
แกนี่ตบปาก
เลย
มันนึงออกไปออกไปลูกออกไปลูก
เกียร์กิน
ทำเข้ามาครับเข้ามา
กันให้หมด นี่ก่อนนะครับ กามยมกามยม
ไปแม่เนี่ย
แม่เงียบ มันไม่รู้ว่า มันลงไม่รู้ว่านี่
แมนขอทางมายมหน่อย
ขอทางมายมหน่อยครับ ทางมายมอ่ะ
ครับ
รอบนี้เรามันหวานเนี่ย รู้ว่ามันว่า
ก็หวานมีต้นมายมนี่
มันก็มีว่า
ได้ปะ
หวานไปแต่ร้อนนี่ไอ้เรื่องนี้แล้วว่า
ที่เสียงดังให้ผีเข้าป่า เงียบแป๊บกว่าได้สมาธิแป๊บ เงียบแป๊บนึงนะ เดี๋ยว พงศักดิ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ไม่รู้นามสกุลนะ ได้อย่างที่ได้มาลง ตอนนี้ร่างเขาก็ยังไม่ได้ทำการเผาหรือฌาปนกิจใช่ไหม ก็คือเป็นศพไร้ญาติ เอ่อพงศักดิ์วันนี้ พี่ๆทุกคนน่ะ เขาอุทิศส่วนกุศลให้พงศักดิ์นะกับภพกับภูมิ นะถึงแม้ว่าร่างพงศักดิ์ยังไม่ทำการฌาปนกิจแต่ จิตวิญญาณก็สามารถกลับภพภูมิได้นะพี่
ได้ไหม
ก้านมะยมไหมครับก้านมะยมกำลังไปเอาครับกำลังไปเอาก้านมะยม
แล้วใครที่มีลูกหลานดื้อๆดูนะดูเคสนี้นะไอ้น้องคนนี้ดื้อมากแม่บอกว่าไม่อยู่บ้านยกเว้นแม่บอกว่าจะให้ตังค์วันนั้นก็จะอยู่ทั้งวัน แต่แม่ตอนเขาอยู่บ้านกับตอนไม่อยู่บ้านเราอันไหนสบายใจมากกว่ากัน
อยากอยู่บ้านแล้ว
อ๋อ
เอาทิ้งสองพันพันสองพัน
มึงขโมยตังค์แม่บ่อยใช่ไหมมึงอ่ะไม่ใช่พงศักดิ์มึงอ่ะ
ขายของวางไม่ได้ไป สองพัน
แกไม่ด่า
แบงค์ที่แบงค์แบงค์กินอะไร เยอะเยอะ ใครที่กำลังแดกข้าวต้องขอโทษด้วยนะ แบงค์อีกแบงค์อีกไม่งั้นมันเข้ามึงไม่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 จบนะกินอีก กินคืนแล้วอึกไปเลย ถ้าอ้วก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 พุ่งไปเลย คืนไปก่อนมึงอย่าเพิ่งพ่น มึงเป็นญาติกับพญานาคไว้เยอะพ่นเดียวเลย
กลับมาอยู่มาแล้วอยู่ข้างหลังมาแล้วมาอยู่มาแล้ว
ข้างหลังข้างหลัง
ถอนต้นมาเลยต้นเลยอ่ะมายมถอนต้นมาเลยเนี่ย โอ้ย
แบงค์อาปากเลยไม่เป็นไรแล้ว บอกแล้ว กินไปเยอะมึงอยู่บ้านมึงนะคอยมึงอยู่บ้านคอยมึงอยู่บ้านคอยมึงขโมยเงินแม่คอยมึงขโมยเงินแม่คอยมึงขโมยเงินแม่
พี่มันก็ขโมยใหญ่
ไม่ต้องนะ ไม่ต้องมาเดี๋ยวผม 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 อ่ะ เสร็จแล้วแบงค์ แบงค์เดือกดื้อ เดือกดื้อเดือกดื้อ เดือกดื้อ มึงเลิกขโมยเงินแม่นะต่อจากนี้ เนี่ย แต่ถ้ามึงขโมยมามึงโทรหากูคนละครึ่ง
ขโมยพ่อแทน
แบงค์รู้ไหวไหม เอาค่อยๆค่อยๆ
สบายตัวไหมแบงค์
อ้าวไอ้เหี้ยนะ
สดกว่า
มึงนี่สุดจริง
สดกว่า
โอเคพี่เจี๊ยบมาสัมภาษณ์มาเลยมา มาจะถามอะไรผมมา ไอ้โดมจะถามอะไรมาโดมมา
เดี๋ยวครับแป๊บนึง
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนะไอ้โดมไปไหนแล้ว
นี่นี่ อ๋อเดี๋ยวบอลแบนหมด
อันนี้อ่ะอ่ะโอโอนี่ก็ได้อ่ะ นี่อันนี้ก่อนเนี่ย
พร้อมยางพร้อมยาง
เอากระเป๋าหนูมา
เนี่ย
เอานี่ครับมานี่มานี่มานี่ ยืนตรงนี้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 อย่างนั้นแหละ
มึงขโมยใช่ไหม
ขนาดมึงเป็นทอมแล้วมึงยังสดขนาดนี้
ถ้ามึงเป็นผู้ชายกูบอกนะ
ขนาดไหน
กูนับถือมึงเป็นอาจารย์เลย
เหี้ยมากนะแบงค์กูบอกมึงเป็นผู้ชายไอ้เหี้ย
เอาละครับ
มึงก็ใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
เอามา
เอาละห้าสี่สามสองหนึ่งเคสนี้เป็นไงครับ
เคสเนี้ยถามว่าทำไมวิญญาณคนเสียชีวิตอ่ะถึงไปไหนไม่ได้ มีอยู่สององค์ประกอบคือหนึ่ง คือเขานอนตายฝางกับคานเสาพอดี สองข้างบนที่เขาเสียชีวิตอ่ะซึ่งมันอยู่เหนือเขาเนี่ยมันมีธง แล้วมันเป็นรูปเออ มันเป็นรูปของชฎาซึ่งชฎาหรือมงกุฎเนี่ยมันเป็นของสูง ถ้าเกิดว่าคนเสียชีวิตนอนอยู่ตามหมอพวกนี้ต้องเอาของสูงเนี่ยออกไปก่อน เขาเรียกว่ามันเป็นธรรมชาติ เข้ามาอะไรสะกดของมันเองธรรมะมันแปลว่าธรรมชาติอะพี่นี่แหละคือจุดหลักที่ทำให้วิญญาณเขาไปไหนไม่ได้ถึงวนเวียนและพยายามไปหา คนที่สามารถจิตสื่อได้เพื่อ ให้เขาหลุดพ้นนะครับ แล้วมันแปลกนะ น้องคนนี้มาท้าทายและวันนี้ ก็ต้องมาเป็นตัวสื่อในการให้ผ่าร่าง ก็ทีแรกอะผมบอกว่าเดี๋ยวผมขอคนหนึ่งให้ผ่าร่างแต่ไอ้น้องนี้ มาพอดีเลย เพื่อเพื่อต้องให้มันผ่าร่างเพื่อให้มันหลุดร่างออกไปก่อนเพื่อให้วิญญาณเขากลับภพกลับภูมิ ถึงแม้ว่าร่างเขายังไม่ได้เผามันไม่เกี่ยววิญญาณกับร่างมันคนละส่วนกัน
ทำทำไมเขาถึงเลือกน้องเนี่ย
เขาน่าจะเป็น
สายเดียวกัน
แบบสายเดียวกัน
แล้วหลังจากนี้
หลังจากนี้มันก็ให้แม่ระวังขโมยเงินอีกแล้ว หลังจากนี้ก็อยากจะฝากแม่แบงค์ว่าเงินมั่งโฉนดมั่งเมื่อกี้คุณตะกิดว่ามันถามว่าทำยังไงถึงได้เงินเยอะบอกมีโฉนดไหม
แค่นั้น
เออก็ให้พ่อกับแม่ระวังโฉนดกับเงินนิดหนึ่งมึงเอาแน่นะ
หมอปลาครับอย่างนั้นนะครับคือหลังจากที่หมอปลาเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยคือเบื้องต้นอ่ะมี
แย่
มีมากกว่าดวงวิญญาณเข้ามากี่ดวงวิญญาณ
เออผมยุ่งแค่สองดวงวิญญาณแค่นั้นพี่ก็คือดวงวิญญาณของเพื่อนเขาสองคนที่เสียชีวิตไล่เรียงกันไปแค่นั้นแล้วไม่ยุ่งกับดวงวิญญาณอื่นเลย เพราะว่าผมมาแค่ตามที่พี่เขาบอกให้ช่วยแค่สองดวงวิญญาณนี้เท่านั้นพี่เพราะดวงวิญญาณอื่นเราไม่ก้าวล่วง มันอาจจะมีหรือไม่มีผมไม่รู้แต่ผมยุ่งแค่สองดวงวิญญาณนี้เท่านั้นครับ
ที่มีคนเห็นเนี่ย
อ่าแค่นั้นแหละพี่ แต่ว่าต่อไปถ้ามันมีคนเจอถ้ามันมีดวงวิญญาณเก่าของเขาอยู่มันต้องเจออยู่แล้วพี่แต่ผมแค่เอาแค่สองดวงนี้ให้เขากลับภพกลับภูมิแค่นั้นครับ ประมาณนั้น
สิครับ
แม่แบงค์ แบงค์เก็บตังค์ให้ดีแค่นั้นแหละ
ขโมยไม่ขโมยไงเก็บเก็บไงก็ขโมยได้
ฮะ ฮะ